โอเคค่ะ นางแบบของเราพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ one two three action <laughs> ร้อนไหมคะ
พักผ่อนนะคะ1 วัน
ร้อนไหมคะ
ก็ร้อนเหมือนกันนะคะยิ่งคนขาวอยู่ด้วยค่ะกลัวจะผิว
ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
จะดำมากกว่านี้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เขาเรียกว่าผิวสีน้ำผึ้งค่ะ honey skin ค่ะ
คนกาแฟดำไหมคะ
<laughs> แทนค่ะ แทนค่ะ สีแทน
นานๆ
บรรยากาศเกาะเฮเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศเกาะเฮค่ะ
บรรยากาศเกาะเฮใช่ไหมคะก็ เงียบไปหน่อยนะคะ
เงียบเหรอคะ นี่เงียบเหรอคะ
เงียบไปหน่อยนึงแต่ว่าทิวทัศน์สวยนะคะ นักท่องเที่ยวก็ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ให้ไปทำอะไรบ้างคะ
น่าจะใช้ เครื่องแบบ
พี่แมวสวยมากเลยค่ะ พอเจอกับแสงแดดกับบรรยากาศริมทะเลนี่
รู้สึกมันเข้ากันดี
สวยสวยมันสดชื่น
สวยไม่เหลือเลยใช่ไหมคะ
สวยมาก ตามติดชีวิตคนดังหน่อยค่ะ
อดีตนะคะปัจจุบันนี้
เหรอคะ ไหนร้องเพลงเกี่ยวกับทะเลสักเพลงสิคะ
เงียบแล้วค่ะ ยามลมทะเลพัดมาหนาวจิตในธรณีชีวิตนี่ไงเห็นลมฤดีมาแทรกสวงใน ใจอย่าได้หนาวหนักนักเลยยามลมทะเลพัดมาหนาวจิต
<laughs> หนาว หนาวมาก
บาย